อย่าบังนะอย่าบังนะโอเค
นี่แล้วก็ใครไม่ลงนี่ มาเลยโอเคครับ
แน่แน่พี่น้อง
โอเค ครับ วันนี้นะครับผมในนามของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม นะครับซึ่งเป็นฝ่ายเลขานุการของกองทุนยุติธรรมซึ่งมีท่านพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานนะครับประธานบริหารได้ใช้เงินของกองทุนยุติธรรมนะครับโดยได้ร่วมกับสมาคมทนายความโดยท่านนายกนรินทร์พงษ์เนี่ยนะครับที่อยู่เบื้องหลังผมเนี่ยนะครับใช้เงินจำนวนทั้งสิ้น10 ล้านบาทเป็นหลักทรัพย์ในการยื่นประกันตัวต่อศาลขอปล่อยตัวชั่วคราวที่ศาลจังหวัดอุดรธานีตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ศาลได้กรุณาให้ความเมตตามีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับโดยมีเงื่อนไขตามข้อกฎหมายทุกประการนะครับวันนี้ทาง กระทรวงยุติธรรมทางสมาคมทนายความและทาง อาจารย์ธิดานะครับก็ได้มาร่วมกันอำนวยความสะดวก โดยทางอาจารย์ธิดาก็ได้มารับตัวนะครับมารับขวัญผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวทั้ง4รายนะครับซึ่งมีคดีอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับก็โดยทั่วไปก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม